ความเป็นเด็กมันก็อยู่ในชีวิตซึ่งมันหนีมันไม่ออกเราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่เป็นผู้ใหญ่ที่อยู่ในร่างเด็กคนหนึ่งก็ได้ มันอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่มันหล่อเลี้ยงในชีวิตเรามาตลอดให้เรามีความสุขสนุกกับการสร้าง สิ่งอะไรก็ได้ใหม่ๆให้มันออกมาแล้ว เราเกิดความสุขนั่นแหละมันคือความเป็นเด็กในตัวเราที่มันสะท้อนออกมาในผลงานของเรา สิ่งหนึ่งที่เรายังไม่เคยทำก็คือสร้างรถมินิที่เป็นลายเส้นจากในการ์ตูนแล้วเอามันออกมาอยู่ในโลกของความจริง ผมมาตามล่าฝันวัยเด็กของผมนะครับ กับ โปรเจกต์ ดร.สลัมกับหนูน้อยอาราเล่นะครับอันนี้ ทำยังไงให้สเกลแบบนั้นมันออกมาลงตัวที่สุดแล้วออกมาเหมือนกับลายเส้นนั้นมากที่สุด การมาของวัตถุดิบหลักเราอีกชิ้นหนึ่งนะครับคือรถกอล์ฟ ที่เราจะมาใส่ อันนี้คงเป็นโปรเจกต์แบบทำเล่นแต่มันไม่เล่นนะ ถ้าเราเอารถจริงๆมาทำอาจจะไม่ผ่านในเรื่องของ ข้อกฎหมายหรืออะไรบางอย่าง เราก็เลยเลือกที่จะทำเป็นของเล่นดีกว่า เราคิดว่าบางสิ่งบางอย่างที่ถูกดีไซน์มาของรถกอล์ฟเนี่ยน่าจะง่ายต่อการทำงานแล้วก็สามารถปรับแต่งกับโครงสร้างมันลงไป ก็มาลงตัวที่ รถกอล์ฟ นะครับ เราเคยเห็นงานจากใน ต่างประเทศนะครับในญี่ปุ่นที่เขาทำกันจะมีการ ยืดเสาขึ้นไปสูง แต่ด้วยมิติของการยืดเสาขึ้นไปสูงเนี่ยทำให้หลังคาถ้าเราจะใช้องศาเดิมหลังคาจะต้องโดนตัดแล้วก็จะแคบลง พี่ครับ ไอ้วิธีการต่อของเราเนี่ยเรายึดเมนเสากลางนี่เป็นหลักถูกป่ะพี่
ใช่คือเอาเป็นเกณฑ์ไว้ก่อน
ใช่โดยที่เราไม่ได้ตัดหลังคานะ
ใช่
แล้วก็เราก็ปรับมุม
ปรับมุมองศาเสาหน้า
เข้าไปหา
ใช่เพื่อไปรับกับหลังคา
ครั้งเนี้ยยังยืนยันว่าเราจะใช้หลังคาเดิมโดยที่ไม่มีการตัดหลังคาแต่ใช้การขยับเสาหน้าและหลังล้มเข้ามาเพื่อหากัน น่าจะเป็นอีกเทคนิคนึงที่ทำให้มิติของรถยังดูสมส่วนเหมือนจริงมากที่สุด รับรองว่าครั้งนี้สนุกแน่ กับโปรเจกต์นี้ครับ ดร.สลัม ในส่วนของรถกอล์ฟนะครับที่เป็นสารตั้งต้นที่เราเอามาเนี่ย เรียกกันได้ว่า แทบจะไม่ได้ใช้อะไรเลย เรารื้อทุกอย่างออกไปหมดเลยเราใช้แค่แพลตฟอร์มของเครื่องและช่วงล่างนะครับซึ่งเราต้องปรับให้เข้ากับขนาดฐานล้อเราก็มีการวัดจาก body ก่อนหลักการเดียวเลยของเรายาวตัดสั้นต่อ ไม่พอทำใหม่เราใช้วิธีการเชื่อมกลับเข้าไปให้ได้ระยะฐานล้อตามที่เราต้องการ เมื่อทำการยืดเสาขึ้นไปแล้วอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราพอใจอย่างหนึ่งคือ เราจะดูสเกลรถว่าไม่ใช่สเกลหลอกเราก็เหมือนตามลายเส้นจากในการ์ตูนจริงๆ ตัว body เราเปิดปากแผลทิ้งไว้เรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตแวะเอานี้ไป ลงกลึงก่อนนะครับ นี่ครับพวกชุดดุมที่เราถอดออกมาหน้าและหลัง เดี๋ยวเลยไปทำอะแดปเตอร์นะครับเพื่อให้ถ่างล้อให้ออกมา ได้รัศมีเท่ากับรถมินิจริงๆนะครับคงออกมาประมาณนี้ครับ5 นิ้วครึ่งถึง6 นิ้วเลยหนาๆเลย เราต้องการล้อที่มีระยะกว้าง เหมือนลายเส้นในการ์ตูนแต่อันเนี้ยเราคงทำเองไม่ได้ก็ต้องอาศัยเขียนแบบแล้วก็วัดขนาดให้สำเร็จแล้วก็ส่งไปที่โรงกลึง จริงก็เป็นความโรคจิตของเรานะ จริงๆล้อเงี้ยมันก็ใส่ได้แหละแต่ว่าเราอยากได้ที่มันถ่างกว้างๆให้มันดูเหมือนการ์ตูนนะครับ จริงๆในเนื้อรายการเนี่ยที่ได้ดูเนี่ยมีการส่งอะแดปเตอร์นะครับเราบอกความจริงกันเลยเราทำไป3 ครั้ง ทำไปแล้วมันยังยืดไม่พอแล้วก็ไปทำใหม่อย่างที่2คือ ทำออกไปแล้วนะครับยืดได้ตามระยะแล้วแต่ว่า อยากได้ออกไปอีกนะครับ ก่อนที่เราจะ ทำการเอา body ใส่ นี่คือ อะแดปเตอร์ที่เราไปทำมานะครับอันนี้เราใช้วิธีกลึงแบบหลอดด้ายเพื่อลดน้ำหนักมันนะครับ เสร็จไปอีกหนึ่งขั้นตอนสำหรับงานโครงสร้างความยากง่ายก็คือวางเข้าไปแล้วต้องทำยังไงให้มันพอดีแล้วก็ได้ระยะสูงต่ำตามจุด เราจะใช้วิธีการไม่เหมือนรถโหลดทั่วไป เราใช้วิธีการโหลดจากการเฉือน body เราอยากได้ระยะสูงจากพื้นเท่าไหนเฉือน body ลงไปเท่านั้น ให้ได้ตามระยะที่เราต้องการแล้วก็เหมือนกับลายเส้นในการ์ตูนมากที่สุด เนื่องด้วยหลักฟิสิกส์แล้วเนี่ยเราขยายฐานล้อออกมาเยอะเพราะฉะนั้นมุมในการเลี้ยวมันเลยเยอะขึ้นเราต้องมีการนี่นะครับ เว้าซุ้มล้อเห็นไหมครับ กระเถิบเข้ามาด้านในนะครับทีเนี้ย เวลาเลี้ยวเนี่ยหายห่วงเลยนะครับมันสามารถบิดอย่างนี้ได้เลย แล้วก็ฟื้น ตีวงได้กว้างขึ้นนะครับงานต่อไปเราจะขยับขาคันเร่งขาเบรกนะครับให้มาอยู่บริเวณนี้ พื้นฐานของรถกอล์ฟที่มาตั้งแต่แรกเนี่ยมันอยู่บริเวณค่อนข้างกลางนิดนึงซึ่งการที่เราจะโยกกลับไปขวาเนี่ย แล้วมันมีการย้ายค่อนข้างเยอะ ถ้าเปลี่ยนกลับมาอยู่ทางซ้าย เราแค่ทำการตัดต่อยืดขาเบรกต่อสปริงและก็สลิงเข้าไปรับ เราก็คิดว่าเฮ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วไม่อยากให้ซ้ำใคร ถ้าเขาขับขวากัน เราอยากขับซ้าย แล้วก็ดีไซน์ตรงนี้ เราคิดว่ามันคือที่นั่งของอาราเล่กับกัจจังนะครับโอโบจามะก็อยู่ตรงนี้ มีที่นั่งเล็กๆตรงนี้ เพื่อบังเครื่องนะครับ จริงมินิธรรมดามันล้อ10นะพี่ปิว
ใช่
แต่นี่เราล้อ8 <laughs> เราเป็นมินิของโคตรมินิ ตอนเนี้ยตีเสร็จไปแล้วนี่คืออย่างนี้นะครับดูนะครับ อันเนี้ย ตัวนี้ถ้าเราเหยียบนี่ปั๊บนี่ฮะพี่ปิวมันจะดึงเบรก
ใช่
แต่ไอ้ขามันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อขากัน
ใช่ ต่อขาเบรก
นี่ครับ อันนี้คือเบรกมือ นะครับเบรกมือจะอยู่ที่เท้านะ เวลาเรากดปั๊บ ไอตัวเนี้ยมันสามารถคลายล็อกได้ที่ขาเลยถูกป่ะพี่หรือไม่เวลาเราเหยียบคันเร่ง
ใช่ ปุ๊บมันจะปลด
อันนี้ก็ปลดอัตโนมัติเลย
ใช่จะปลดเลย
นี่ครับ องค์ประกอบนะครับ interior ภายในเนี่ย เราใช้วิธีการอันไหนที่เป็นชิ้นส่วนของเหลือใช้ที่อยู่ในสตูดิโอเรานะครับอย่างเช่นเบาะรถเนี่ยเป็นเบาะรถเต่านะครับที่เรามาดัดแปลงปรับเอาหัวหมอนออกแล้วก็เย็บให้ได้ลวดลายตามที่เราต้องการ แล้วก็ในส่วนของตัวแดชบอร์ดนะครับอันนี้เรามีอะไรเก็บไว้อยู่แล้วก็ดีไซน์มันลงไป อันนี้เป็นงานต้องบอกนะมันเป็นงานสนุกนะครับเป็นงาน create ไอเดียของเราแล้วก็ ตอนนี้น่าจะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราตีปิดนี่ใช่ไหมพี่ผมว่าผมจะฝังกุญแจแค่ดอกเดียวพอแล้วพี่ สุดท้ายแล้วมาตายน้ำตื้นนะครับมันเสียที่ตัวนี้นะครับนี่ ตัว micro switch ซึ่งอันเนี้ย ร้านอะไรมันก็ไม่มีนะครับเราไปได้มาจาก ร้านเครื่องไฟฟ้านะครับเป็นที่ตัด ไฟหม้อหุงข้าวนะครับ <laughs> อาจจะฟังดูตลกนะแต่ไม่ตลกเราไปหามางั้นจริงๆนะครับอันนี้เราใช้ถังน้ำมันเดิมของรถกอล์ฟแต่ว่าทำสายรัดเอานะครับ แต่อย่างนี้ safety นะ ติ
อ๋อเพราะว่าเรามันของเรามันไม่มีเกณฑ์น้ำมันอยู่
ใช่ครับมันใช้ระบบกึ่งน้ำมันกึ่งไฟฟ้าในเวลาเติมเราก็จะเห็นขีดละ แล้วนี่เดี๋ยวใส่ฝาหลอกเวลาเติมแล้วก็เปิดฝาท้าย เดี๋ยวลูกเล่นมันจะไปอยู่ข้างหน้าว่าเราจะทำอะไรกับมันนะครับมา ผมมองว่าถ้ามันเป็นจินตนาการในโลกการ์ตูนแล้วอะความสนุกมันอยู่ตรงที่ มันไม่มีใครบอกเราว่าอันไหนถูกอันไหนผิด บางสิ่งบางอย่างอะมันไม่จำเป็นต้องไปเหมือนรถจริง เราทำตามใจเรา ให้มันออกจากความสุขให้มันออกจากรอยยิ้มเราอยากได้แบบไหนเราขึ้นไปนั่งแล้วเราคิดว่าแบบไหนที่เราขับได้สบายที่สุดแบบไหนที่เราขับแล้ว รู้สึกว่ามันไม่ได้ลำบากอะไร อันนั้นอะ ไม่ว่าใครจะบอกว่าเฮ้ยมันไม่เหมือนมันนู่นนี่นั่นผมไม่สน เพราะอันนี้มันคือจินตนาการของเรา เอาละครับอาราเล่ของเราจะได้ลงมือสีแรกกันแล้ว เล่นหลังคาก่อนนะครับตัวรถตามไป เดี๋ยวจะมี อะไรบางอย่างที่เราอยากได้ฟีลลิ่งการ์ตูนจริงๆนะ มีการถอดล้อแล้วก็เอาไปผ่าหน้าล้อแล้วก็ถ่างมันออกมาอีก เดี๋ยวเล่นข้างบนนี้ก่อนมา ตัวเลือกเดียวเท่านั้นที่เรามีความสุขที่สุดคือให้มันเหมือนกับในการ์ตูนมากที่สุด ก็คือสีแดงเคารพลายเส้นของท่านอาจารย์โทริยามะคนที่วาดรูปวาดการ์ตูน ดร.สลัมกับหนูน้อยอาราเล่ กราบขอบพระคุณนะครับสำหรับกาสุลิตนะครับสีพ่นรถยนต์ระดับคุณภาพที่เอื้อเฟื้ออุปกรณ์กันมาให้เราในการรังสรรค์ผลงานในครั้งนี้กันด้วยครับ ตอนนี้ครับที่พ่นไว้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ทีมเรากำลังใส่ตัวมอสนะ เห็นไหมครับ เราเปลี่ยนพวกบูทนี่นะครับ อย่างที่เราทำกันเหมือนทั่วๆไปละอันไหนที่มันมีการชำรุดนะครับบูท ลูกยาง แล้วก็ลูกปืนอะไรต่างๆเนี่ยก็จะการเปลี่ยนใหม่ให้หมด modify ล้อเพิ่มเติมนะครับจากเดิมเนี่ย มันจะอยู่บริเวณนี้นะครับตอนนี้เราไปกลับหน้าล้อเพื่อที่เราต้องการให้ล้อเนี่ย มันยื่นออกมาอีก ประมาณขนาดนี้นะครับให้มันดูเป็นการ์ตูน ก็อย่างที่ทราบกันไปว่าต้นแบบของการ์ตูนในครั้งเนี่ยก็จะเป็นตัว Morris Cooper S Mark 1 ระหว่างเก็บสายไฟ เราก็จะมีอะไรแบบจุกจิกจุกจิกนะครับ ที่มันควรจะเติมเต็มเป็นไปได้ของมินินะครับ เราจะใส่ให้มันครบเลย โชคดีนะครับที่เรายังพอมีอะไรที่เราเก็บไว้นะครับเหลือที่สามารถนำไปใส่แล้วนะครับค่อนข้างเหมือนองค์ประกอบตกแต่งทั้งภายในภายนอกเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราไม่อยากข้ามเรื่องนี้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการ์ตูนแต่มันต้องมี detail มีรายละเอียด โอ้โห เดี๋ยวจะพุ่งไปนู่นรถแรงมากนะครับ มันอาจจะเป็น สิ่งประดิษฐ์เล็กๆนะครับที่สามารถทำให้คุณเป็นเด็กได้ในทุกเวลา ครับ Let's go ไปล้างยางกัน ดร.สลัม ในเรื่องของมุมเลี้ยวของล้อแล้วก็การปรับแต่งเนี่ยเราผิดพลาดไป2รอบก็คือครั้งแรกเนี่ยยังไม่ได้ตามที่เราต้องการครั้งที่2คือเรื่องมุมเลี้ยวนะครับซึ่ง เกิดการผิดพลาดคือล้อมันไปฟัด กับตัว body นะครับอันนี้เราก็ซ่อมสีไว้รอบหนึ่ง อันนี้เหตุการณ์เนี่ยเกิดจากอะไรรู้ไหมครับไอตอนที่เราทำอะแดปเตอร์ไอ5 นิ้วครึ่งใช่ไหมครับพี่ปิว
ใช่
วงล้อมันก็ตอนแรกมันหุบเข้าไปใช่ไหมครับพอเรามาเติมตัวนี้เข้ามา ให้มันยาวขึ้นเพื่ออยากได้ล้อยื่นลักษณะแบบนี้ ทีนี้เนี่ยมุมล้อเวลามันเหวี่ยงมันเหวี่ยงอย่างนี้เลย
ใช่
ตอนแรกเราก็ทำไปแล้วแหละเว้าซุ้มเว้าอะไรทุกอย่างแล้วแต่ทีนี้มันไม่พ้นนะครับ
วงมันกว้างขึ้น
สุดท้ายแล้วแก้ที่ต้นทางมันเลยดีกว่านะครับสำหรับระบบบังคับเลี้ยวทางด้านหน้า เรามีการ รื้อเจ้าตัวแหนบขวางนะครับระบบซับแรงระบบการกระเทือนของด้านหน้าเนี่ยแล้วก็ขยายแหนบให้ยาวขึ้นเพื่อให้ยืดออกมาได้เยอะขึ้นนะครับ นี่เราไปเอาแหนบของ Mazda Familia มาพี่ปิ๊ว
อืม
ซึ่งขนาดของแหนบเนี่ยอันนี้มัน 4.5 แต่อันนี้มัน 5 มันต่างกันครึ่งเซนนะครับเราก็เลยมาเว้านิดนึงเพื่อให้มันล็อกกับเจ้าตัวนี้ได้
ล็อกตำแหน่ง
เปลี่ยนแหนบอย่างเดียวไม่พอ มีการทำปีกนกใหม่นะครับบนล่าง เพื่อที่จะขยับฐานล้อให้มันออกมาได้ตามมุมที่เราต้องการมากที่สุด เดี๋ยวเราเมื่อต่อปีกนกเสร็จปั๊บเราต้องมายืดแหลกเดี๋ยวเราจะจับล้อให้มันได้องศาก่อนแล้วก็
ใช่ คือให้ปีกนกมันองศามันได้ center มันได้กึ่งระหว่างขึ้นลงเนี่ยต้องล้อต้องตั้งฉาก
อย่างนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ล้อต้องตั้งฉากตลอด
จริงๆมันไม่จำเป็นต้องทำอะไรเยอะขนาดนี้นะแต่เราอยากได้งานตามจินตนาการรูปวาดเราก็เลยอยากได้แบบนี้นะครับ กระจกทรงแบบเนี้ยถ้าในศัพท์คนเล่นมินิเขาเรียกกระจกทรงเทคนะครับอันเนี้ยจะเป็นของแต่ง ก็ต้องพูดกันด้วยความจริงคือในการ์ตูนเนี่ยเราเห็นภาพแค่2มิติเราไม่ได้เห็นข้างในด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้ตามใจเราแล้ว เราอยากได้แบบไหนได้คู่สีแบบไหนได้ลักษณะการเย็บแบบไหน ทำตามที่เราชอบ ใช้คู่สีที่เป็น two-tone แบบที่เราชอบเป็นสีแดงมารูนตัดกับเทาเม็ดพริกไทยแล้วก็พรมสีแดงเข้าไปอีก ในส่วนของที่นั่งทางด้านท้ายนะครับ ซึ่งเราไม่รู้หรอกว่ามันจะนั่งได้จริงหรือเปล่า แต่เราจินตนาการไปว่ามันคือที่นั่งของกัจจัง ที่นั่งของโอโบจมะ ที่นั่งของลูกสมุนของอาราเล่ มันแค่นี้จินตนาการก็มีความสุขแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้ภายในเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาอยู่ที่ร้านกระจกแล้ว ที่เดิมเรานะครับบุญเฮงเสง เดี๋ยวครับ สวัสดีครับ ด้านหน้าเนี่ยผมมีกระจก2ชั้นนะครับเพราะมันไล่โค้ง แล้วก็เหลือคิ้วใส่ยางยัดไส้เหมือนรถจริง มีหลายคนสงสัยว่าพี่ครับพี่ไปสั่งกระจกที่ไหนอ๋อ ไม่ยากเลยครับ ไปที่โรงงานกระจกเลยครับ สั่งตัดใหม่ครบทุกบานเลยนะครับผมที่ BSG นะครับบ้วนเฮงเสงนะครับ จังหวัดนครปฐม อันเนี้ย ที่โรงงานกระจก ซึ่งงานทุกอย่างเราก็ไปฝากไว้ที่นี่นะครับ ให้เขาจัดการดีไซน์ให้เราทั้งหมด เราจะตัดแค่ช่วงนี้บาน 1 2 3 4 บานประตูเราไม่ตัดนะครับ เพราะว่าเราจะปล่อยให้รับลม ด้านนี้ มาถึงขนาดนี้แล้ว ไม่ทำใหม่ไม่ได้ ไม่ตัดใหม่ไม่ได้ ต้องทำทุกอย่าง เดี๋ยวรอที่นี่ครับ ประมาณ1อาทิตย์นะครับ พี่เข้าโรงงานตัดกระจกแล้วก็ เดี๋ยวเราจะได้มาต่อกัน นี่ครับ reference ของเรานะครับสำหรับเจ้า ดร.สลัมกับหนูน้อยอาเล่ตอนนี้เซมเบ้ก็เริ่มเหนื่อยล้าเต็มทีแล้ว ใกล้จะไฮไลท์กันเต็มแก่แล้ว ก็พูดถึงเรื่องของการ ดีไซน์องค์ประกอบตกแต่งในเรื่องของภายนอกนะครับ อันนี้ดูตามการ์ตูนเลย นะครับ ภาพวาดเป็นแบบไหน สติ๊กเกอร์ ที่ใส่ลงไปก็เป็นแบบนั้น จากที่เราทำกระจกแล้วภายในเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ตอนนี้เราทำการ นี่เราสละเรือนะครับ เอาของที่เรามีอยู่เลยนะครับ ไปยิงฟิล์มลายไม้ เราก็ทำเป็น ลุค Mark One แต่ว่าเรามีการเว้าแกนพวงมาลัยนิดนึงนะครับนี่ มันจะถูกจัดวางเรียงอยู่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งบางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่ได้ซื้อของแท้หรอกนะครับ เราใช้การดัดแปลงเราใช้ เขาเรียกว่าเศษวัสดุ หรือวัสดุที่เราสามารถซื้อได้ตามท้องตลาด เอามาตัด แปะ เอามาตัด แต่ง เอามาปรับใช้ให้มันเหมือนที่สุด อันเนี้ยมันก็เป็นความสนุกอย่างหนึ่ง แล้วก็ ใส่สปอตไลท์นะครับ3ดวงดวงใหญ่ๆนะครับ อันนี้มันจะ oversize นิดนึง เราอยากให้มันเหมือนในการ์ตูนก็คือใส่ไปบริเวณกระจังหน้า โอ้โห เห็นมาถึงจุดนี้แล้ว ภาพในการ์ตูน เกินกว่า 80% เริ่มมาแล้ว เหมือน ยังไงก็เหมือนนะครับ พอเราดูแล้วอันเนี้ย detail เนี่ยมีจุดเดียว เดี๋ยวตัดอันนี้ออกนะครับให้เหลือจุดนี้ แล้วก็ marking ลงไปนี่ปั๊บ จะได้เข็มขัด3เส้นเหมือนแน่นอน งานอย่างสุดท้ายของเราแล้วนะครับคือการ ทำโป่งซุ้มล้อนะครับ ทั้งนี้นั้นก็กราบขอบพระคุณนะครับช่างหนูคลาสสิกจากปทุมธานีนะครับเพื่อนพี่น้องใจดีของเรานะครับซึ่งคุ้นเคยกันใน field ของ retro car ซึ่งเขาตีลิ้นหน้าตีพวกโป่งเย็บพวกนี้อยู่แล้ว แล้วก็ไปขอสารตั้งต้นเขามานะครับเป็นโป่งล้อของพวกเรโทรญี่ปุ่นที่ใหญ่ที่สุดเอามา แล้วก็ทำการปรับแต่งเอง นะครับเอามาตัดต่อเอามายืดเอามาเคาะ นะครับปีกคิ้วทำให้มันเหมือนกับรูปมากที่สุด ตัว โป่งที่เราอยากได้นะครับ ตอนนี้เราสมใจแล้ว เราต้องการอันนี้นะพี่ปิว
ลิ้น
เพื่อที่
ใจเก็บขอบ
จะมีลิ้นนะครับที่จะเอาไว้เป็นเหน็บคิ้วโครเมียมเพื่อเก็บ จริงๆเนี่ยอันเนี้ย มันมีก็ได้ไม่มีก็ได้แต่ว่าในรูปมันดันมีไงพี่
ใช่
เราก็เลยต้องทำเติมนะครับนี่ อันนี้เดี๋ยวเสร็จอันนี้เดี๋ยวได้ทำการเจียขัดแล้วก็เดี๋ยวทำสีกันแล้วครับ นี่ครับ เราจะดูจากดีไซน์หมวกแล้วเนี่ย มันเป็นลักษณะแบบนี้เราตัดขาวนะครับ ก็ พ่นแก๊ปขาวด้วยปึ๊บ จะได้ลักษณะ เป็นหมวกของ Morris Cooper S แบบ ดร.สลัมละ นี้พ่นไว้แล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเคลือบกันนะครับนี่ครับเหมือนแล้วใช่ไหม นี่ถ้าใส่หัวนี่เป็นไอ้มดแดงเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> นี่ของท่านเซมเบ้นะครับแล้วก็ อันนี้ นะ นี่ แล้วตัวโป่งนะครับที่เรา โป๊คัดไว้เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็จากฝีมือจานปิวนะครับและขอบคุณอีกทีกับช่างหนูคลาสสิกนะครับที่ ขายสารตั้งต้นให้เรามานะครับให้เรามาดัดแปลงนะครับอันนี้ ก็แวะไปกันได้นะครับช่างหนูปทุมนะครับนี่ข้างนี้ใส่แล้วอยู่นี่ครับ เห็นไหมครับ ครับก่อนจะปิดภารกิจใหญ่ของเรานะครับ เรา มีภารกิจรองนะครับ แต่ว่า มันก็ไม่เล็กนะ กับการที่เราต้องเอารถไป โชว์ในงาน ฉลองครบรอบ 3 ปีนะครับ งาน Moon Eye Shop บางกอกนะครับ ที่ตลาดรถไฟศรีนครินทร์นะครับ วันนี้เรามีอาวุธลับที่เราจะนำไปร่วมงานด้วยนอกจากเจ้ารถอาราเล่ของเราที่เราทำไว้เสร็จสมบูรณ์แล้ว นั่นครับ ส่วน display ที่เรานำไปที่งาน Moon Eye Shop ที่ตลาดรถไฟศรีนครินทร์นะครับ ก็เราอยากให้ทุกคนได้ทราบเรื่องราวเกี่ยวกับ การ์ตูน ดร.สลัมกับหนูน้อยอาราเล่เราก็เลยปริ้นเจ้าตัวการ์ตูนนี้นะครับ เป็นแผ่นๆๆแล้วก็ไปเรียงไว้รอบรถ แล้วก็มีหุ่นโมเดลของอาราเล่ถืออุนจิ เพื่อที่จะให้คนที่มาดูคนที่มาชมรู้ว่า อันเนี้ยมันคือรถ ที่อยู่กับเรื่องราวในการ์ตูน แล้วก็เป็นรถที่ออกมาจากลายเส้นแบบนี้ อันนี้ก็ความฝันจินตนาการของเรานะครับ ที่เราเห็นภาพหนึ่งว่า รถ อาราเล่รถดร.สลัมพ์ของเรา มันควรจะได้มาอยู่ในงานแบบนี้แล้วก็ให้คนได้เห็นจินตนาการจากโลกการ์ตูนของเราว่ามันสามารถเป็นไปได้แล้วมัน ออกมาในรูปแบบของรถได้จริงๆ วันนี้นั้นก็กราบขอบคุณนะครับสำหรับทีมงาน Moon Eye Shop BKK ครบรอบ 3 ปีนะครับ ที่ตลาดรถไฟศรีนครินทร์ที่ให้เกียรติจากคณะกรรมการตัดสินที่เป็นชาวญี่ปุ่นกับต่างชาติเนี่ย ให้เราได้รางวัล Best of Custom Car นะครับ ในงานครั้งนี้ชนะเลิศ ก็ <laughs> ไม่ได้คาดหวังกับมัน แต่ว่าดีใจ จะเก็บถ้วยรางวัลผลงานครั้งนี้เป็น trophy หนึ่งใน Doctor Garage ของเรานะครับกราบขอบพระคุณมาด้วยครับ ขอบคุณครับ นะครับ การเดินทางของดร.เซมเบ้และโนริมากิอาราเล่ และสมาชิกหมู่บ้านนกเพนกวินทุกท่าน วันนี้ เราจะเคลื่อนตัวอย่างเป็นทางการกันแล้วนะครับ ไปครับ อย่างที่บอกว่าเราก็คือเด็กคนหนึ่ง ครั้งนี้คงเป็นอีกครั้งที่เรา ได้ใช้จินตนาการจากความเป็นเด็กของเราใส่ลงไปในผลงาน มันสร้างรอยยิ้มเสียงหัวเราะแล้วก็ความสุข ให้เราได้เสมอ สิ่งที่เราสร้างมันออกไป มันได้ออกไปสู่สายตาของทุกๆคนแล้ว เราได้รับสิ่งที่มันเป็นความสุขนั้นกลับมาหาเราแล้ว
เอาอะไรอะไรมาพูดคุย
เดี๋ยวมาดูกันว่าครั้งต่อไป
สะพายกระเป๋าจะพาไปลุยข้างนอกกัน
ผลงานชิ้นไหนมันจะออกมาอีก ให้ทุกคนได้อมยิ้มกับมันอีก
ของอะไรให้คลาสสิก
แล้วพบกันครับ
ทำให้คุณต้องยิ้มตามอยากจะชวนคุณมานั่งคุยกัน
ดร. กาลาสวัสดีครับ
อยากให้คุณมาเสวนาสารพันในรายการรถนิยม